สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการรู้ รอบโลก
วิทยาศาสตร์ครับ รายการที่จะพาน้องๆทุกคนนะครับไปไขความลับของสิ่งมีชีวิต พืช พลังงาน และปรากฏการณ์ทางธรรมชาติด้วยวิทยาศาสตร์ครับ ซิวได้ยินเสียงอะไรป่ะครับ
เสียงการเต้นของหัวใจเหรอครับ
ถูกต้องครับ สิ่งที่น้องซิวซิวได้ยินนะครับก็คือเสียงการเต้นของหัวใจนั่นเองนะครับน้องซิวซิวลองเอามือแนบไว้ที่หน้าอกตัวเองนะครับเลื่อนไปทางซ้ายนิดนึง รู้สึกไหมครับว่าหัวใจของเราเนี่ยกำลังเต้นอยู่
รู้สึกครับ
รู้สึกใช่ไหมครับ หัวใจของคนเราเนี่ยนะครับจะเต้น 60-80 ครั้งต่อนาทีนะครับที่สำคัญก็คือหัวใจของคนเราเนี่ยจะทำงานตลอดเวลาไม่มีวันได้หยุดพักเลยละครับ
แล้วถ้าหยุดพักล่ะครับ
ถ้าหัวใจของเราหยุดพักเราก็จะเสียชีวิตครับหัวใจก็เลยเป็นอวัยวะที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งของร่างกายเรานะครับวันนี้ครับพี่แห้วก็เลยมีภาพการทำงานของหัวใจมาฝากน้องซิวซิวแล้วก็น้องๆทางบ้านด้วยนะครับเป็นการถ่ายทำด้วยวิธีพิเศษครับไปชมกันเลยครับ
นี่คือภาพเส้นเลือดในตัวคนที่ถ่ายด้วยวิธีพิเศษ ส่วนนี่คือหัวใจที่ส่งเลือดเข้าไปในเส้นเลือด หัวใจอยู่เกือบจะตรงกลางของหน้าอกระหว่างปอดสองข้าง หัวใจทำงานเหมือนกับเครื่องสูบน้ำ ซึ่งจะสูบฉีดเลือด 5-6 ลิตรต่อวินาที นี่คือวิธีการที่เลือดถูกส่งจากหัวใจ เลือดที่ถูกส่งจากหัวใจ จะเดินทางผ่านเส้นเลือดไปถึงทุกส่วนของร่างกาย
เรามาทำความรู้จักกับหัวใจให้มากยิ่งขึ้นกันนะครับน้องๆ หัวใจจะเริ่มทำงานตั้งแต่ 20 วันแรกที่ไข่ได้รับการปฏิสนธิในท้องของแม่เราครับนับตั้งแต่นาทีแรกที่หัวใจเริ่มเต้นมันต้องทำงานตลอดเวลาและจะเต้นอยู่อย่างนี้ไปจนตลอดชีวิตของเราครับเมื่อร่างกายโตขึ้นขนาดหัวใจของเราก็จะเติบโตขึ้นตามไปด้วยโดยในแต่ละช่วงวัยหัวใจจะมีขนาดเท่ากับกำปั้นของเราเองครับ โดยเฉลี่ยหัวใจจะมีน้ำหนักประมาณ 250-300 กรัม หรือเท่ากับลูกมะเขือเทศเมื่อเราโตเป็นผู้ใหญ่ครับน้องๆ ปกติหัวใจจะอยู่ในบริเวณกลางช่องอก และมีปอดอยู่ทั้งสองข้าง หัวใจจะถูกแบ่งออกเป็น4ห้อง และมีการไหลเวียนของเลือดอยู่เสมอ เริ่มจากหัวใจห้องบนขวา ไปยังหัวใจห้องล่างขวา จากนั้นก็จะกลับมาที่ห้องบนซ้าย แล้วก็ผ่านลิ้นหัวใจลงสู่ห้องล่างซ้าย แล้วจึงไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย
หัวใจของคนเรานะครับที่เต้นดุกดิกอยู่ในอกเนี่ยนะครับเป็นก้อนกล้ามเนื้อใหญ่ๆอันหนึ่งที่เปรียบได้กับปั๊มน้ำนะครับการทำงานของปั๊มน้ำเป็นยังไงครับน้องๆครับ1เลยครับสูบนะครับ2ฟอกแล้วก็3ฉีดครับสูบก็คือสูบเอาเลือดเสียเข้าไปนะครับเลือดเสียก็คือเลือดที่มันเป็นเลือดดำนั่นแหละครับเข้าไปแล้วหลังจากนั้นก็คือฟอกนะครับฟอกเพื่อให้ของเสียออกไปและมีออกซิเจนเข้ามาครับพร้อมกับสารอาหารและพลังงานด้วย ก่อนที่จะทำหน้าที่สุดท้ายของมันก็คือว่าฉีดออกไปครับตามร่างกายตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยครับ
ปกติหัวใจของเราจะมีอัตราการเต้น 60-80 ครั้งต่อนาที แต่จะเกิดอะไรขึ้นหากหัวใจหยุดเต้น สิ่งที่เกิดขึ้นระบบการทำงานในส่วนต่างๆจะหยุดทำงานตามไปด้วย เพราะไม่มีเลือดไปหล่อเลี้ยง ซึ่งเพียงแค่ 3 นาทีที่หัวใจหยุดเต้น ก็ทำให้เราตายได้นะครับน้องๆ หัวใจจึงเป็นอวัยวะที่มีความสำคัญต่อร่างกายมาก เพราะถ้าขาดหัวใจไป มนุษย์และสัตว์อื่นๆ ก็ไม่อาจมีชีวิตต่อไปได้เช่นกันครับ เราได้เห็นการทำงานของหัวใจคนกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของหัวใจสัตว์กันบ้าง เริ่มที่ไข่ไก่ที่มีตัวอ่อนของไก่เนี่ยอยู่ข้างในไปชมกันเลยครับ
มาดูภายในไข่ไก่ที่เกิดการปฏิสนธิแล้ว นี่คือไข่ไก่ประมาณ 9 วันหลังจากการปฏิสนธิ เส้นเลือดแตกแขนงและกระจายทั่วทั้งไข่แดง หัวใจกำลังเคลื่อนไหวอยู่ตรงกลาง ไข่แดงมีสารอาหารอยู่มากมาย ส่วนนี่คือไข่ปลาคิลลี่ประมาณ 7 วันหลังการปฏิสนธิ หัวใจกำลังสูบฉีดเลือดออกไป เลือดของปลาคิลลี่ก็ไหลเวียนรอบๆถุงสารอาหารเหมือนกัน
พี่แห้วครับ หน้าที่หัวใจในคนกับในสัตว์นะครับ แตกต่างกันไหมครับ
คำถามนี้นะครับต้องไปฟังคำตอบจากนักวิชาการแล้วละครับ
หัวใจคนกับหัวใจสัตว์นะครับต่างกันมากเลยครับหัวใจเนี่ยครับความต่างของมันอยู่ที่ห้องนะครับในคนจะมีอยู่4ห้องครับนะครับเปรียบได้กับปั๊มน้ำที่ทำงานอย่างแรงสูงเป็นปั๊มน้ำที่ทันสมัยที่สุดมากกว่าสัตว์ชนิดใดๆนะครับแต่ในหัวใจของสัตว์เนี่ยมันมีหัวใจน้อยห้องกว่านั้นในน้อยกว่าในคนก็มีนะครับเช่นสัตว์บางชนิดมี3ห้องบางชนิดมี2ห้องถ้าวิวัฒนาการน้อยลงมาหน่อยหรือสัตว์ชั้นต่ำหน่อยมีแค่ห้องเดียวเองครับเป็นท่อยาวๆที่เหมือนกับปั๊มน้ำง่ายๆครับที่สูบเข้ามาแล้วก็ยิงออกไปอาจจะไม่ค่อยได้ฟอกเลือดมากเท่าไหร่แต่หัวใจของคนที่มี4ห้องเนี่ยครับต่างกับสัตว์มากตรงที่ว่ามันมีการฟอกเลือดอย่างมีประสิทธิภาพพูดง่ายๆครับน้องๆครับก็คือว่าเลือดที่ผ่านปั๊มน้ำที่เป็นหัวใจคนเนี่ยเลือดจะสะอาดแล้วก็ได้พลังงานได้ออกซิเจนมากกว่าครับทำให้ร่างกายเราสดชื่นแจ่มใส
พี่แห้วครับ หัวใจสัตว์อื่นเต้นตุบๆเหมือนหัวใจคนหรือเปล่า
เสียงจังหวะการเต้นของหัวใจของสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยนะครับก็มีไม่เหมือนกันครับแต่ว่าสัตว์ชนิดไหนมีจังหวะการเต้นของหัวใจเป็นยังไงไปฟังกันครับ
มาฟังเสียงหัวใจเต้นของสัตว์ชนิดต่างๆกัน
หัวใจของคนและสัตว์นะครับต่างก็มีหน้าที่อันสำคัญในการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงในส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเองครับ
พี่แห้วจะบอกว่าหัวใจคนและสัตว์เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะครับทุกๆชีวิตล้วนมีคุณค่าแล้วก็มีความหมายครับวิทยาศาสตร์แทรกซึมอยู่ทุกที่แล้วก็ทุกๆอย่างรอบตัวเรารอให้เราเข้าไปสัมผัสและเรียนรู้อีกมากมาย
แค่สังเกตตั้งคำถามและคิดต่อยอด โลกใบใหญ่ก็จะถูกย่อให้เล็กลง ด้วยวิทยาศาสตร์ครับ รู้รอบโลก
วิทยาศาสตร์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ